เออ
ร้องให้น้องสิลูก
อ่า เอา เอาเป่าเค้ก
ผมเป่าแล้วผมเป่า
อธิษฐานอธิษฐานก่อนอธิษฐานก่อน อธิษฐานก่อน
เอาเป่าอีกเป่าอีกนานๆอ่ะ โอ้โอ้แฮงแฮงมาถึงไอ้
เป่าใกล้ๆเออ
รวมพลัง
เออ
เดี๋ยวนี้ไม่ไหวจะยับไปเอาไม่ไหวจะยับไปเอา
เก่งเก่งเก่ง
เอาเปิดพัดลมก่อนนะ
ฮะเดี๋ยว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 ไปเอามีดมาให้
มีดเอาแล้วไหมนี่
เอาบ่
วันเกิด
เออ
Happy birthday น้องภูมิฉันหมอเปรี้ยว
เออ
ส่งรูปไปแล้วบอกว่าพาวลินไม่กินวันเกิดผู้เบา
เออ เออ
ไปส่งรูปน้องภูมิไปให้
เออ
ใคร
อ้าวให้แม่ออยตักให้เด็กน้อยเลย
เออ
อ้าวตักเค้กให้น้อง
วันเกิดน้องภูมิ
ตักเอาแม่มานี่เค้กนะให้แม่ออยตักให้
โอ้ยเดี๋ยวเสียกันละ
อืม
พี่ มาตัดเค้กให้เด็กหน่อยเลยตัว
ฮะ อ่ะพี่แพตตี้มาตัดอัน เออ เอา
เดี๋ยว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 แม่เพชรตัดให้
ตักชิ้นละเท่าไหร่ก็ได้เด็กน้อยนิดเดียวเอง
อ่า อืม
เอาอย่าไปนะลูกแม่เพชร
เออแค่นั้นแหละตัก
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
เอาตุ๊กตาก้อนมูน่ะ
ใจร้ายจอย
หนูเอาไปให้ย่าด้วยนะ
อืม
เดี๋ยวแป๊บเดียวพี่แพตตี้จะเอาให้รอแป๊บเดียวแป๊บเดียว
เออ
ยินรอก่อน
เออ
เดี๋ยวแม่เพชรให้
มันเน่าแล้ว มันเน่าแล้ว
มันเนาเขาจะใส่มาอย่างหำ
อ่า
เขาใส่มาเหมือนคนได้เนี่ยคนใส่
น้องพีมก็มา
ยุงกัดด้วยนะ
โอ้ มียา ยาอยู่ใส่นอ ฮะ อ่า เฮ็ดไว้เฮ็ดตะเวนวันเด็กน้อยไปโรงเรียนสนอก อ่า
ลุงก็ยังเอาขึ้นมาอยู่